สรุป confirm นะครับ Many Pacquiao ต้องเจอกับ Errol Spence นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ลาสเวกัส ก็เป็นที่คุยกันมาหลายต่อหลายครั้งว่า Many Pacquiao จะเจอกับใครสำหรับไฟต์สุดท้ายนะครับที่เจ้าตัวบอกว่าจะเป็นไฟต์อำลา ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวกับเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดนะครับหลังจากนั้นคอฟอร์ดก็มาถอนตัวไป แล้วก็มีไมกี้กาเซียมาอีกคนหนึ่งเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับแต่ล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจไฟท์นิวหรือทางสื่อต่างๆของมวยโลกออกมา confirm ครับว่าไฟต์สุดท้ายไฟต์นี้ของ Many Pacquiao จะต้องเจอกับเออร์รอล สเปนซ์นะครับเออร์รอล สเปนซ์เนี่ยเป็นแชมป์ในรุ่นเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ นะครับปัจจุบันสเปนซ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี สถิติการชก ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับชนะรวดไม่มีแพ้ไม่มีเสมอ แล้วชนะน็อกไปถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง โอ้โห แมนนี่นี่ถือว่ามาคราวนี้สวมหัวใจสิงห์มากๆ ที่มาชกกับแชมป์คนปัจจุบันอย่างเออร์รอล สเปนซ์นะครับก็แมนนี่ประกาศไว้แล้วว่าไฟต์นี้เนี่ยจะเป็นไฟต์อำลานะ แต่สุดท้ายผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิด Many Pacquiao ชนะพลิกล็อกขึ้นมาได้ เขาจะยังเลิกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับบ่อนการพนันถูกกฎหมายที่ลาสเวกัสเปิดราคามาให้ Many Pacquiao เป็นรองนะ เป็นรองถึง ห้าจุดห้า ต่อหนึ่ง
What? What the Few moments later.
หมายความว่าถ้าใครเล่น Many Pacquiao หนึ่งร้อย ถ้าแมนนี่ชนะจะได้ถึง ห้าร้อย นะ ถ้าเทียบอัตราต่อรองคราวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแค่ไฟท์ที่สองเท่านั้นนะครับ ตลอดการชกอาชีพของ Many Pacquiao มาที่บ่อนการพนันเปิด แล้วให้ Many Pacquiao เป็นรอง ก่อนหน้านี้หนึ่งไฟท์ถ้าทุกคนจำกันได้ มีไฟท์เดียวเท่านั้นครับที่ Many Pacquiao เป็นรอง ก็คือไฟท์ที่เจอกับมันนี่ฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันหน่อยนะครับ ว่า Many Pacquiao ไฟท์นี้เนี่ยเจอกับสเปนซ์เนี่ยใครมีโอกาสอะไรยังไงมากกว่ากันนะครับ อันนี้ผมคิดจากตัวผมเองนะนะครับ ผมว่า Many Pacquiao เนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาความหนัก อันนี้ทุกคนรู้ความไวนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่ใช่ช่วงพีคที่สุดละนะครับ Many Pacquiao ตอนนี้อายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้ดูไฟท์สุดท้ายนะครับ ที่เขาชกถือว่ายังมีความเร็วและยังมีความหนักอยู่นะครับ แต่แน่นอนแหละด้วยวัย สี่สิบสอง ปี ผมมองว่าปลายๆเนี่ยมีแผ่ว หลังยกเจ็ดยกแปดเนี่ยผมว่ายังไงมีแผ่ว นะครับแต่ก็เอานะด้วยความที่เป็น Many Pacquiao ที่ทุกคนรู้จักความไวความหนักเนี่ยยังไงต้องได้แต่ทีนี้มาพูดในส่วนของ Errol Spence นะครับอายุแค่สามสิบเอ็ดปี ตอนนี้ถ้าเทียบกับนักมวยแล้วเนี่ยอายุ สามสิบ สามสิบเอ็ด ถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดในในชีวิตอาชีพนักมวยละเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดกันตามหน้าเสือ ยังไงสเปนซ์เนี่ยเป็นต่อแน่ๆนะครับความไวต้องไวกว่าแน่ ความหนักเนี่ยผมว่าแมนนี่ไม่แพ้นะ นะครับแต่จุดหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองในจุดนี้หรือเปล่าเออร์รอล สเปนซ์เนี่ยเพิ่งประสบอุบัติเหตุนะครับ รถคว่ำมาเมื่อปลายปีที่แล้ว ค่อนข้างหนักนะ จริงๆแล้วเขาซิ่ง Ferrari ผมจำรุ่นไม่ได้น่าจะเป็น Ferrari สี่ห้าแปดสีขาว ซัดเข้าไปริมถนนคว่ำไปเป็น ไกลเป็นเกือบครึ่งกิโล นะครับตอนที่คว่ำแรกๆเนี่ยหลายคนคิดว่า อาจจะต้องจบอาชีพนักมวยไปแล้วก็ได้ สุดท้ายแล้วนะครับเออร์รอล สเปนซ์หลังจากประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะครับก็ยังกลับมาชกกับแดนนี่กาเซียได้แต่กลับมาชกผมบอกเลยว่าฟอร์มไม่เหมือนเดิมนะ ความหนักความอะไรไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไฟต์นี้ปาเกียวก็มีสิทธิ์นะครับก็ต้องมาลุ้นเอาว่าสเปนซ์เนี่ยจะกลับมา ทำร่างกายได้เหมือนเดิมก่อนที่เขาจะรถคว่ำไปหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยสื่อหลายสื่อออกมาให้ความเห็นว่าการที่ให้สเปนซ์เป็นต่อถึง ห้าจุดห้า ต่อหนึ่งสำหรับปาเกียวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไร้สาระเอาส่วนตัวผมนะผมมองว่าถ้าปาเกียวจะเป็นรองยังไงแล้วเนี่ย ไม่เกินสองต่อหนึ่งผมมองว่าปาเกียวเนี่ยยังมีทีเด็ดทีขาดที่จะสามารถชนะสเปนซ์ได้ซึ่งสามไฟต์หลังของสเปนซ์เนี่ยเจอไมกี้กาเซียเจอชอนพอตเตอร์เจอแดนนี่กาเซียไม่สามารถชนะน็อกได้เลยเพราะฉะนั้นมวยที่ทนทานอย่าง Many Pacquiao ผมก็มองว่าสเปนซ์ไม่น่าจะชนะน็อก Many Pacquiao ได้นะครับแต่โอเคตอนนี้ถ้าจะให้ทีเด็ดใช้ทีเด็ดทีขาดตอนนี้ยังเร็วไป นะครับเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกตั้ง อีกตั้งเกือบเกือบสามเดือนนับจากวันนี้ นะครับคลิปนี้มาอัดให้ดูกันไปก่อนให้ทุกคนลุ้นกันไปก่อนเพราะว่าถือว่าเป็น big fight ของ Many Pacquiao นะครับที่จะเป็นไฟต์อำลานะครับยังไงเดี๋ยวจะคอย Update ข่าวคู่นี้ให้ดูอีกทีในอนาคตฝากติดตามครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ